หลายคนมีความรู้ความสามารถ บางคนถึงขั้นอัจฉริยะ เป็นหมอ เป็นครู เป็นวิศวกร เป็นนักกีฬา เป็นนักโปรแกรมเมอร์ หลายคนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน แต่หลายคนไม่มีความรู้เรื่องของตัวเองเลย ปล่อยปละละเลยเรื่องการดูแลชีวิต ไม่คำนึงถึงเรื่องรับประทานอาหาร ไม่ใส่ใจเรื่องออกกำลังกาย ไม่ให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อน สุดท้าย โรงพยาบาลก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่เจ็บป่วย เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หัวใจ มะเร็ง ไตวาย อีกสารพัดโรค แท้จริงแล้ว เหตุเกิดจากอะไรกันแน่ เซลล์ อนุมูลอิสระ เอนไซม์ คือกุญแจสำคัญที่จะไขความจริง เชื่อแน่ว่าคุณคงไม่อยากทุกข์ทรมานจากโรคร้าย อย่าลืมว่า สุขภาพสำคัญที่สุด
สวัสดีครับ พบกับท่านผู้ฟังกันนะครับพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับซึ่งได้พูดคุยกันนะครับในครั้งนี้นะครับเป็นตอนที่สามนะครับจะพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันถึงเรื่องของโครงสร้างของเซลล์นะครับเซลล์หมายถึงหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต มีรูปร่างลักษณะและขนาดแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งมีชีวิต และหน้าที่ของเซลล์เหล่านั้น เซลล์ที่มีขนาดที่เล็กที่สุดก็คือไมโครพลาสมานะครับ ซึ่งจะมีขนาดประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองห้า ไมครอนนะครับในขนาดและรูปร่างของเซลล์เนี่ยนะครับเซลล์มีขนาดแตกต่างกัน เซลล์ส่วนใหญ่มีขนาดเล็กไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดู ซึ่งสามารถเห็นเซลล์แบคทีเรีย โปรโตซัว เซลล์ร่างกายทั่วไปเนี่ยนะครับแต่ก็มีเซลล์บางชนิดนะครับที่มีขนาดใหญ่สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเช่นเซลล์ไข่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซลล์ไข่ของสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ปีกนะครับซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายเซนติเมตร หน่วยที่ใช้วัดเซลล์จึงต้องมีขนาดเล็กด้วยรูปร่างของเซลล์แต่ละชนิดเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามชนิด หน้าที่ ตำแหน่งที่อยู่ของเซลล์ ดังนั้นจึงพบเซลล์ที่มีรูปร่างไม่แน่นอน เช่นเซลล์อะมีบา เซลล์เม็ดเลือดขาวบางชนิด เซลล์ที่มีรูปร่างยาวเช่นเซลล์ประสาทเซลล์อสุจิ เซลล์ที่มีรูปร่างแหลมหัวแหลมท้ายเช่นเซลล์กล้ามเนื้อเรียบ เซลล์ที่มีรูปร่างแบนเช่นเซลล์เยื่อบุผิวเซลล์เม็ดเลือดแดงเป็นต้น เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์เป็นกำแพงที่กั้นเซลล์กับโลกภายนอกคอยตรวจสอบสิ่งที่จะเข้ามาในเซลล์และสิ่งที่จะออกจากเซลล์ แกนเซลล์หรือนิวเคลียส เป็นเหมือนกับรัฐบาลที่คอยควบคุมการทำงานทุกอย่างของเซลล์ และเป็นตัวสะสมพันธุกรรมที่จะสืบทอดไปยังลูกหลาน ไรโบโซม เป็นเหมือนโรงงานที่สร้างสารโปรตีนเพื่อนำไปสร้างเซลล์ใหม่ กอนจิ เป็นเหมือนกระเป๋าเล็กๆที่เคลื่อนที่ได้เพื่อนำโปรตีนที่สร้างโดยไรโบโซมไปที่เยื่อหุ้มเซลล์ ไลโซโซม เป็นเหมือนกระเป๋าที่บรรจุน้ำย่อยในการย่อยอาหารเพื่อเซลล์จะได้นำไปใช้เลี้ยงตัวเอง ท่อขนาดจิ๋วหรือไมโครทูบูล เป็น ท่อกลวงยาว เป็นเหมือนโครงสร้างเหล็กที่ยึดเหนี่ยวให้เซลล์เป็น มีรูปร่างอยู่ได้นอกจากนี้นะครับก็ยังจะช่วยส่งสัญญาณจากเยื่อหุ้มเซลล์อีกด้วย ไมโทคอนเดรีย สิ่งที่มีรูปร่างเหมือนไส้กรอกนี้นะครับเป็นเหมือนแหล่งผลิตพลังงานของเซลล์ซึ่งจะสร้างสารเคมีต่างๆที่จะปล่อยพลังงานให้เซลล์ โปรตีนของเยื่อหุ้มเซลล์ เป็นเหมือนยามเฝ้าประตูที่คอยสังเกตการโลกภายนอกและคอยนำสารเคมีที่จำเป็นเข้าสู่เซลล์ ร่างแหเอนโดพลาสมิก ร่างแหเหล่านี้นะครับเป็นตัวเก็บสะสมและนำโปรตีนจากไลโบโซมเนี่ยที่เกาะกับไขมันเนี่ยไปยังส่วนต่างๆของเซลล์ ไลโบโซมที่ไม่อิสระ เป็นเหมือนโรงงานที่เกาะอยู่กับเอนโดพลาสมิก ซึ่งจะสร้างโปรตีนและก็ฮอร์โมนเพื่อส่งออกไปนอกเซลล์โดยซึมผ่านทางเยื่อหุ้มเซลล์ นะครับอันนี้ก็คือส่วนประกอบต่างๆของเซลล์นะครับที่ได้พูดถึงนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับในเรื่องสิ่งมหัศจรรย์ภายในร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับเซลล์นั่นเองนะฮะเซลล์นะครับซึ่งอวัยวะทุกส่วนภายในร่างกายของเราเนี่ยนะครับ เป็นเซลล์ทั้งสิ้นเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกผม ฟัน เนื้อหนังตับไตหัวใจม้ามปอดทุกอย่างคือเซลล์นะครับประกอบขึ้นมาเป็นอวัยวะนั้นๆนะครับแล้วก็เซลล์ทุกเซลล์ก็จะมีโครงสร้างอย่างที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ นะครับซึ่งจะเห็นว่าในแต่ละเซลล์เนี่ย ก็ยังมีโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยหลายๆส่วนซึ่งก็จะมีหน้าที่ต่างกัน เป็นการทำงานที่น่ามหัศจรรย์ยิ่งนัก และเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่มีอยู่ในร่างกายของเราทุกคนนี่แหละ ทั้งๆที่อยู่ในร่างกายของเราอ่ะแต่เราไม่เคยคิดถึงความสำคัญของเซลล์เลย หลายๆคนกลับทำร้ายเซลล์ของตัวเอง เช่น นอนดึก สูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รับประทานอาหารตามใจปาก เป็นต้น ล้วนแล้วแต่จะทำให้เซลล์สึกหรอ ผลจากการที่เราทำร้ายเซลล์ ผลก็คือเซลล์เสื่อมสภาพลง นั่นหมายถึงความเจ็บป่วย เรามาเริ่มต้นเอาใจใส่ดูแลเซลล์เรากันดีกว่าไหม การดูแลเซลล์ไม่ยากหรอกครับ ติดตามสุขภาพสำคัญที่สุดในตอนต่อๆไปได้ โดยกดติดตามได้ที่ช่อง YouTube หรือเพจ Facebook อิสรภาพที่สร้างได้ ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ การดูแลบำรุงรักษาร่างกาย ดูแลที่เซลล์เนี่ย เราจะทำอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ
สามารถติดตามสุขภาพสำคัญที่สุดในตอนต่อๆไปได้ที่ YouTube ช่อง MA DEE Channel หรือเพจ Facebook อิสรภาพที่สร้างได้ โดยสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ใต้คลิปนี้เมื่อดูใน YouTube ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับ